คนดีทำให้คนอื่นดีได้ คือหมายความว่าคน คนดีทำให้เกิดความดี ใน สังคม คนอื่นก็ดีไปด้วย ความเลวนั้น จะทำให้คนดีเป็นคนเลวก็ยาก แต่เป็นไปได้ แต่ถ้าคนดีเข้มแข็งในความดี จะ ให้เราคนที่เป็นคนดีเป็นคนเลวยาก สำคัญอยู่ที่ความเข้มแข็ง ของคนดี ประชาชน ในประเทศนั้นมีสันติสุขชั่วระยะหนึ่ง ก็กลับมาแตกแยกกัน สำหรับประเทศไทย มีประวัติศาสตร์ว่า มีการแตกแยกเป็นครั้งเป็นคราว แต่ส่วนใหญ่ ก็ปรองดองกัน ฉะนั้นแนวโน้ม หรือ ประวัติ หรือ นิสัยของคนไทย ก็ไปในทางที่จะ รักษาประเทศได้ เพียงแต่ถ้า ไม่ระวัง จะเอา วาระที่เราแตกแยกกัน มาขึ้นเป็นเอก ก็ อาจจะ เสียเสื่อมเสียไปได้ แต่ถ้าเอาความปรองดองเป็นเอก ก็เชื่อว่า เราจะทำอย่างไรยังไงก็ตาม ก็จะไม่เสียชาติและไม่เสีย ความสงบของ
เชื้อชาติใดๆฝากฟังฟ้ายังพื้นดินไทยย่อมเป็นไทยพ้องไทยทั้งสิ้นเกิดจากแดนแคว้นเมืองไกลหากวันใดไหลสิ้นชีวิต
ส่วนรวม
อยากฝากกายวิหกพลัดถิ่นใต้แผ่นดินพระเจ้าอยู่หัว
สวัสดีครับ <coughs> พัชระพลเจริญภักดีครับ เรียนวานก็ได้พบปะกับ พี่น้องหลายจังหวัดนะฮะ ทั้งปราจีน สมุทรสาคร ชลบุรี ฉะเชิงเทราแล้วก็สมุทรปราการบ้านผมเพราะว่า ในช่วงเนี้ย หลังจากท่านรัฐมนตรีเอกนัฏเนี่ย รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงอุตสาหกรรมในรัฐบาลท่านนายกอิงที่เคารพยิ่งเนี่ยนะครับก็ได้ทำการปราบปรามเรื่องราวที่ไม่ดีเพราะเป็นต้นเหตุของการทำลายเศรษฐกิจไทย เช่นสินค้าไม่ได้มาตรฐานขยะพิษสารพิษ ซึ่งไม่สามารถไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ในประเทศไทยแต่ก็มีการนำเข้ามา แล้วก็ล่าสุดก็ไปจับโรงงานที่ไม่มาตรฐานที่เสาธง อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ เชื่อมั่นว่าท่านนายกเองท่านภูมิธรรมจะ ทำเรื่องอุตสาหกรรมขยะพิษโรงงานเถื่อน ให้เป็นวาระแห่งชาติแต่สิ่งที่ผมต้องขอบคุณ ขอบคุณก็คือท่านอ้วนภูมิธรรมท่าน รักษาการนายก และ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่มีการปรับเปลี่ยน อธิบดีกรมการปกครองและท่านอธิบดีเซมเบ้ก็ให้ นโยบายซึ่งเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะฮะ ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่สมาชิกอบตในพื้นที่นายกอบตในพื้นที่ผอ.กองช่างก็ต้องรู้พื้นที่ตัวเองนะฮะ อย่างนี้สมุทรปราการบ้านผมเนี่ยถือว่าเจริญมากเพราะว่าเป็น ทางออกของประเทศไทยและก็เป็นทางเข้านะ สุวรรณภูมิเนี่ยสามารถออกทางบางโฉลงได้ผ่านเซ็นทรัลวิลเลจนะ อันนี้เป็นพื้นที่บางโฉลงครับ อีกด้านก็เป็นพื้นที่ราชาเทวะ ฝั่งตรงข้ามมองเห็นเลยอบตหนองปือ ออกอีกด้านก็ไปออกลาดกระบัง เพราะนั้นเนี่ย บางเสาธง เลยจากสนามบินสุวรรณภูมิไปไม่มากนะฮะ บางเสาธงเป็นที่ตั้งมหาลัยเอแบค มีโรงงานอุตสาหกรรมมีร้านอาหารมีอะไรมากมายแล้วโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ที่ทางรัฐไปจับในล้วนเนืองนั่น ความจริงก็คงจะเป็นอย่างที่ท่านอธิบดีเซมเบ้บอกคือผู้ใหญ่บ้านก็ต้องรู้พื้นที่นะฮะ และท่านอธิบดีสธคนใหม่มาแล้วผมก็เชื่อว่า สมาชิกอบตนายกอบตก็ต้องรู้พื้นที่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูอย่าง กรณีการถมที่ดินที่สูงเท่าตึกสองชั้น ที่ระยองอ่ะ วันนี้ท่านผู้ว่าระยองท่านก็เดินทางไปเป็นผู้ว่าเพชรบุรีแล้วนะฮะอันนี้ก็คือความงดงามในการใช้คน put the right man on the right job ของท่านอ้วนภูมิธรรม เวชยชัย แล้วก็เมื่อคืนก็ข่าวทั้งคืนเลยเมื่อเช้าก็ข่าวแต่เช้าก็แบ่งเป็นสองข่าวนะครับก็ขอแสดงความยินดีถ้าเกิดท่านสยามท่านจะมาเป็นผู้ว่าสมุทรปราการ หรือท่านผู้ว่า เลยเงี้ยท่านใดก็ได้เพราะทั้งสองท่านก็ <coughs> เคยผ่านสมุทรปราการหมดนะฮะ แล้วก็ข่าวว่าผู้ว่าสมุทรปราการบ้านผมจะไป ข่าวหนึ่งบอกจะไปนครปฐมข่าวหนึ่งจะไปนครสวรรค์ก็ นครทั้งคู่ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าสมุทรปราการที่ท่านจะไปเป็น ผู้ว่านครสวรรค์หรือผู้ว่านครปฐมก็แล้วแต่ มติครม.ที่จะออกมา คือไม่ว่าจะเป็นท่านใดประชาชนรับได้หมดครับจะเป็นท่านสยาม จะเป็นท่านท่านผู้ว่า เลยก็ ประชาชนเรายินดีหมดขอ ให้เป็นนโยบาย บำบัดขอให้เป็นไปตามนโยบายบำบัดทุกข์ บำรุงสุขนะฮะ ของอะไรครับของกรมพระยาดำรงนะฮะ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ที่เราจะต้อง ช่วยกันนะฮะ ไอ้ที่เล่าสู่กันฟังวันนี้คืออยากจะย้ำว่าหนึ่ง หน้าที่ป้องกันประเทศเป็นของทหารเป็นของผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารแล้วก็ แม่ทัพภาคสองและแม่ทัพทุกภาคครับ ตอนนี้ เรื่องชีวิตประชาชนตามแนวชายแดนเรื่องราชอาณาจักรไทยก็เป็นเรื่องของพี่น้องทหารหารซึ่ง สมเด็จพระเจ้าเจ้าอยู่หัวก็พระราชทานทุกสิ่งอย่างแต่วันนี้เนี่ย เราก็อยากให้ ท่านอ้วนภูมิธรรมเนี่ยรักษาการนายกก็เป็นมหาดไทยให้จัดแถวผู้ว่า ให้สนองนโยบายบำบัดทุกข์บำรุงสุขอย่าให้มี สิงหลากสีสิงแดงสีน้ำเงินสิงอะไร แล้วก็ขอให้มีสิงเดียวคือสิงมหาดไทยอย่างที่ท่านว่าเองนะ ส่วนผมเชื่อว่า ต่อไปนี้ไปเนี่ยหลังจากท่านอ้วนมาเป็นมทหนึ่งจะเป็นพวกสิงสวาปามสิงป้อนเหยื่อ สิงล่าเหยื่ออะไรก็คงไม่มีแล้วในประเทศไทยนะฮะมีแต่สิงน้ำดี เพื่อประเทศชาติและประชาชนครับ เช้าวันอังคารวันประชุมครม.ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะขอให้ท่านผู้ว่าทุกคน มีพลังกายพลังใจแข็งแรงสมบูรณ์ครับก็ ชาวสมุทรปราการก็ยินดีต้อนรับผู้ว่าสุกรท่านใหม่ ชาวเชียงใหม่ก็ยินดีรับผู้ว่า <coughs> เชียงใหม่ท่านใหม่แล้วก็ขอให้ช่วย รื้อเรื่องราวของ โรงแรมกลางเมือง เชียงใหม่ที่วัดต้นบุญนะฮะ ส่วนสมุทรปราการเนี่ย ขอให้ผู้ว่าท่านใหม่ขยายผล การจับกุม โรงงานเถื่อนสินค้าไม่ได้มาตรฐานของท่านเอกนัฏพร้อมพังและท่านโอพร้อมพังนะฮะ ทีมสุดซอยครับ เพราะอะไรฮะอีกอย่างหนึ่งก็ให้ผอนจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยตรวจแถวโรงงานเถื่อนด้วยมีสปปสี่ด้วยนะครับ เพราะผู้ว่าการจังหวัดทุกจังหวัดเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดครับ ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างทุกของประชาชนไม่ใช่แค่ การที่เขมรฮุนเซนลุกล้ำอธิปไตยแต่สินค้าเถื่อนสินค้าไม่ได้มาตรฐานขยะพิษสารพิษ ล้วน ทำลายสุขภาพชีวิตประชาชนไทยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในวันอังคารที่รอผลประชุมครม.ว่าใครจะมาเป็นผู้ว่าสมุทรปราการ ผู้ว่าชน นะฮะผู้ว่าต่างๆเนี่ยนะครับล้วนมีความสำคัญเป็นกลไก ที่จะนำนโยบายของรัฐไปดำเนินการเป็นกลไกที่จะกำราบปราบ เพราะว่า กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยกำกับจริงฮะมีอุตสาหกรรมจังหวัดแต่ทุกจังหวัดท่านพ่อท่านผู้ว่าท่านเป็นพ่อเมือง ท่านจะมีรองผู้ว่าที่ไปกำกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดครับเพราะฉะนั้น ชีวิตประชาชนเนี่ยขึ้นอยู่กับท่านผู้การจังหวัดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเล็กบางหลงคนบ้านนอกครับขอบคุณครับ
เนี่ยพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงมาหลายปีแล้ว ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจกันเพิ่งมาเข้าใจสักเดือนหนึ่ง สองเดือนเนี่ย ฉะนั้นก็ ขอไปศึกษาต่อในเรื่อง เรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงวันนั้นได้พูดถึงว่า เราควรจะ ปฏิบัติให้พอมีพอกิน มีพอมีพอกินนี้ ก็แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ถ้าแต่ละคนมีพอมีพอกิน ก็ใช้ได้ บางคนก็มีมากบางคนก็ไม่มีเลย แต่สมัยก่อนนี้พอมีพอกินมาสมัยนี้ชักจะไม่มีพอมีพอกิน จึงต้องเป็นนโยบายที่จะ ทำเศรษฐกิจ พอเพียงเพื่อที่จะให้ทุกคน พอเพียงได้ ไอ้พอเพียงนี้ก็หมายความว่ามีกินมีอยู่ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หรูหราก็ได้ แต่ว่าพอ แม้จะ บางอย่างอาจจะดูฟุ่มเฟือยแต่ก็ทำให้มีความสุข ถ้าทำได้ ก็สมควรที่จะ ทำสมควรที่จะ ปฏิบัติ อันนี้ก็ความหมายอีกอย่างของ เศรษฐกิจหรือระบบ พอพอเพียง